ladies and gentlemen welcome to the classroom ติวเตอร์ภาษาอังกฤษคนนี้สอนได้ทั้งเด็ก The plane is going down oh my god i don't want to die สอนนักธุรกิจวันนี้มีนักเรียนมาขอเบอร์แก่ด้วยแหละชวทเดย์เดย์สอนแม่กระทั่งชาวต่างชาติ I'm going to in America! แต่ยกเว้น เขาคนนี้มองอะไรอะครับหน้เาเหมือนผัวคุณเหรอ I want to break up with my Thai boyfriend ผม <c oughs> ไปสอบสัมภาษณ์ที่โรงงานก็ตาไปง้อคาอยะคนต้้งสอนผมถ้าจะให้พูดได้เลยก็คงไม่ทันหรอก H <S S. <S H H เหมือนไลมาชิวๆอ่ะ H T U แต่ถ้าจะให้แค่สอบผ่านะมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ติวเตอร์เขาทำกันวิธีอะไรทุกคนนี่เพลงโคโก I'm good And glad I'm meet you guys to you ครูเขาบอกว่าเขาเป็นกูไปติดเตาแก๊มาถอดปากกาสโอเค let's start interview โอเคตั้งต๊ะแดกเลยครูเขาวันนี้ต้องคุยกับฝรั่งให้ได้อย่างน้อย3คนสามคน หัอยาวเฮ้ยหูอายุไอ้ไฟหูแอม่ทังเฮ้ยเจยูเอชิบหายจูไม่ใช่กระดาษววะทอล์กิ้งดิกแม่งผิดชัวร์เลยป๋าถูกถูกเฮียล่ะเพราะใช้ทั้งโลกกูเนี่ยผิดกูจะอวยอะไรกันนักหนาวะ

มาด้วยครับเฮ้ยเฮ้ยพี่เผย